ถ้ามันถึงระเบียบเขานะ
สวยมากแม่สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้านะคะเราที่ได้ไปหา
นะคะ
แกก็ใส่สีเขียว
อยู่กับยายอุ่นก็เด้อเดี๋ยวมาอ่านให้เด้อนี่
แกจะได้ที่หนึ่ง
ขยายนะคะยายอุ่นนะคะนางรำมาจากนะคะ
สวัสดีเจ้าค่ะยาย
น้อยที่สุดบรรดานางรำนะคะ
นางรำกิตติมศักดิ์นะคะ
ก็วันนี้ก็ขอให้คุณยายเป็นดอยอ
ดอยออุ่นว่าได้
พรุ่งนี้ลงไลฟ์ก่อน
บอกว่าเป็นดอยอ
พรุ่งนี้ลงไลฟ์ก่อนไปดูต่อที่สิบสิบเอ็ดนะฮะ อี พี เก้าที่เห็นหน้าพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะไปดูต่อที่ อี พี สิบสิบเอ็ดนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะขอบคุณครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวค่ะน้องทำไมมาบังตรงนี้
อันนี้ใส่ได้ไหมคะ
เช็คความเรียบร้อย
โอ้ยยายอุ่นแจ่มใสเลยนะคะวันนี้
ยายอุ่น
ยายข้าม
พลังโตยกา
เอาเอายายข้าม
ยายข้ามไปนะคะไปถ่ายรูป
มามา
ออกจ้ากล้องออกก่อนจ้า กล้องกล้องใครคะนั่นน่ะ
ข้องปลายข้องปลาย
โอ้ มาเอายายข้ามมาแล้ว
ไม่ ข้ามได้ครับเอาอันนี้ออกแล้วนะยายเอามาเลย อ่ะเลยเลยเลยจ้ะ เดี๋ยวรถมา
เขียวมาดีด้วยนะวันนี้
เอาวีแน่ผม ส่งแล้วก็เป็นเบอร์ก็วีแน่เลย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาทำให้จิ๋มอ่ะ
แขนเธอร้อนนะโจ โจแขนเธอร้อนนะ
แม่ฮันนี่มาหันเดี๋ยวเธอก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งหกท่านนะคะ น้องบุญดื่มน้ำก่อนนะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอนงคุณ สุชาดาสุชาวดีนะคะสวัสดีนะคะ ซอยเชียร์ลำแดงค่ะคุณแอดแม่บ้านสวัสดีนะคะคุณลูกค้าด้วยนะคะคุณสมศรีนะคะ คุณ อะไรเนาะแม่บ้านอ่านไม่ออกต้องขออภัยเด้อยังไงก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับนะหัวใจพลังบวกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่บ้านหอมนะคะแล้วก็
มาดูนะคะมาดู
หัวใจรัวๆนะคะ
บรรยากาศ
พศไฟ <laughs> อ่านไม่ออกเลยนะคะขอบพระคุณมากๆ
เขียวหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชมด้วยกันเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่างกล้องไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่โจกไปเอาเพชรนะมาแล้วบอก ยายเจือก็จะไม่ได้ได้แพน่ะ
ได้ก็
ยายเจือก็จะบ่ได้ได้แพน่ะ
แค่ใส่
เลยค่ะแม่เต้นเขาไม่ให้เปลี่ยน
บอ เราให้เปลี่ยนอยู่กำลังไปเอามา เดี๋ยวก็จะไปจัดการ ไปบอกเราอย่าตาตาตา ตา พ่อจัดการแล้ว เออโอเคแล้วไปเอามาแล้ว
เอามาให้ไอ้เจ้าแน่ ยายฮันดี้ ยาย